สวัสดีครับ วันนี้ผมมารีวิว เคสของ Nintendo Switch ตัว OLED Model อ่าวันนี้น้าสั่งมาจาก Shopee ครับ ราคาอยู่ที่ เจ็ดร้อยสี่ บาท ใช้คูปองเอ่ยก็ลดไปเหลือ ห้าร้อยห้าสิบ นะได้มา ห้าร้อยห้าสิบ ที่สั่งมาเพราะว่าเหตุผลนี้ครับ หยิบให้ดูก่อนนะ ตัวนี่คือตัวเครื่อง Nintendo Switch ตัวกล่องขาวนะฮะ ผมใช้เคสเป็น มุมบ้าเคส นี่ของแท้ แล้วมันเอาไปใช้กับตัว OLED ไม่ได้นะ ขออนุญาตแกะแป๊บหนึ่งนะครับ เนี่ยแข็งแรงมากเลย แล้วแข็งแรงอะ่ะ พอเวลาเอาตัว Switch OLED มาใส่ มันต้องยัดแล้วมันพองอะฮะ มันมันไม่พอดี มันใส่แล้วมันไม่พอดีอะ เนี่ยมันใหญ่กว่าตีดนึง หมายถึงว่าเครื่องอะนะ เครื่องมันใหญ่กว่าตีดนึง ประมาณสักมิลสองมิลไม่ผมเลยไม่อยากยัดมันลงไปกลัวมันจะหักโป๊ะ กลัวมันไปดันให้อะไรมันหักนะฮะ ก็เลยสั่งมา เจ้าตัวนี้ สั่งมาจาก Shopee ก็จากเมืองจีนนะครับ แกะเลยละกัน วัสดุกล่องก็เป็นเหมือนพลาสติกนะ เป็นพลาสติกเลยแหละ พลาสติกบางๆ ใสไม่ใสนะ ขุ่นๆ ด้านๆ แกะออกมา ก็จะเจอคู่มือการใช้งานว่าใส่เครื่องแบบนี้ แบบนี้ แบบนี้ โอเค อ่า นี่ตัวเคส ก็จะเป็นสีดำครับ ในร้านที่ขายอ่ะ ผมเห็นเขามีทั้งหมดสี่สีนะฮะ คือสีดำแบบนี้ สีแดง ตรงนี้ก็จะเป็นสีแดง แล้วก็สีใส ก็คือขาวขุ่นแบบเนี้ย ใสๆแบบเนี้ยทั้งอันเลย และอีกอันหนึ่งก็คือสีน้ำเงิน อ่า มีสี่สีให้เลือก ผมเลือกสีดำ วัสดุก็ทำจาก น่าจะเป็น ที พี ยู อยู่แล้วล่ะเนี่ย ตรงนี้เป็น ที พี ยู นะ แล้วตรงนี้ก็เขียนคำว่ามุมบ้าด้วย ซึ่งผมคิดว่ามันไม่น่าใช่มุมบ้าหรอก แต่ก็สั่งมา เพราะว่าผมหาราคา ผมอยากได้เคสแบบเนี้ย ราคาโอเคอะเคสแบบยาวยาวยาวเป็นอันเดียวกันเลยอย่างเงี้ย เพราะว่าผมเล่นแบบพกพาครับ ดังนั้นใช้เคสแบบเนี้ยมันจะเหมาะมาก แล้วเจ้าเจ้าเคสตัวเนี้ยมันดีตรงที่ว่าเห็นไหมฮะ มันมีวัสดุตรงเนี้ยมันยื่นออกมาหน่อยนึง แล้วก็ด้านหลังก็จะนูนออกมา เวลาเราถือเครื่องเนี้ย นะครับ มือวางลงไป มันก็จะ พอดีมืออ่ะ กระชับ ทำให้รู้สึกกระชับเครื่องเวลาเราจับนะ เอาละ ลองใส่ดูเลย โอ้ ใส่ง่ายเลยฮะ โป๊ะเลยนะ มันใส่ง่ายเลยอ่ะ ไม่ต้อง งัดอะไรเลย เนี่ย มันก็จะได้ออกมาเป็นลักษณะนี้เลยครับ มือเราตรงนี้ เห็นไหม วางไปมันก็จะ รับกับฝ่ามือเลยข้างหลังก็เช่นกัน มันก็จะรับกับนิ้วมือเวลาเราถือ อ่า เนี่ยข้อดีเลยนะ มันทำให้รู้สึกกระชับมือเวลาเราถือเล่นนะครับ และ พวกรูปุ่มต่างๆ เห็นไหมเอ่ย ทั้งสันเครื่องด้านบน ก็จะมีรูหูฟัง รูช่องใส่ตลับเกม อันนี้ก็เป็นช่องระบายอากาศนะ อันนี้จะเป็น ปุ่ม power แล้วก็ปุ่มปรับวอลลุ่มบวกลบนะครับ เขาก็ เจาะรูเจาะอะไรมาให้ดีเลย พอดีเด๊ะ ข้างล่างก็จะเป็น ช่องรูของสาย ยู เอส บี Type C เวลาเราชาร์จ ก็ใส่มาให้พอดีเด๊ะเลย ตรงนี้จะมี ไว้ให้เราใส่สเต็ป เพื่อไว้คล้องมือนะฮะ แต่ ผมคิดว่ามันไม่น่าจะไหว เพราะว่ามันค่อนข้างหนัก แต่แต่กรณีเวลาเราพกไปเล่นข้างนอกนะ การใส่สเต็ปคล้องมือเนี่ยช่วยเราได้มาก กรณีที่เผลอทำเครื่องหลุดมือครับ มันจะไม่ตกพื้น เพราะว่า สายสเต็ปคล้องมือเนี่ยมันก็จะคล้องข้อมือเราไว้ เครื่องก็จะไม่หล่นพื้น อ่า นี่คือข้อดีนะ และทำไมผมถึงต้องสั่งมา เหตุผลอะไรวะนะ ต้องสั่งแบบนี้มา เพราะว่าผมเป็นคน เล่นพกพา ไม่ได้ไม่ได้สาย ต่อขึ้นทีวีหรือเสียบด็อกนะ ผมพกพกเล่นเลยนะครับ ดังนั้น ผมมาชอบหยิบเครื่องแบบนี้ หยิบให้ดู เนี่ยอย่างไอตัว เนี้ยเวลาแต่ก่อนที่เจ้าตัว OLED ยังไม่มีเคสนะ สมมุตินะ สมมุติว่า OLED ตัวเนี้ยยังไม่มีเคส ไปจะเป็นเปลือยๆแบบนี้ถูกไหม แล้วผมอ่ะชอบเผลอหยิบเครื่องแบบเนี้ย เนี่ยหยิบมือเดียว ทุกทีเลย เป็นไรก็ไม่รู้ ชอบหยิบอย่างเงี้ย พอหยิบอย่างนี้ มันเลยกลายเป็นว่ารู้สึกว่าไอ้เจ้าตัวนี้จะรับน้ำหนัก กลัวกลัวฮะ ผมกลัวมันเอง กลัวว่ามันจะรับน้ำหนักฝั่งเดียว กลัวมันหัก อารมณ์ประมาณนั้นอะสงสารมันอะกลัวมันหัก ดังนั้น หรือว่ามันเป็นข้ออ้างของนาวะ ว่าจะได้ซื้อเคส ดังนั้นการที่เรา ใช้เคสแบบนี้นะครับ มันก็จะทำให้เนี่ยถือแบบนี้ได้เลย เห็นป่ะ เพราะว่าน้ำหนักมันเหมือนมันถ่ายเทลงไป เป็นแผ่นเดียวกัน เป็นทองแผ่นเดียวกันแล้วฮะคราวนี้ ก็เลยรู้ไม่รู้สึกว่าเรา ไม่งอกแงกอ่ะ ไม่ก๊อบแก็บก๊อบแก็บอ่ะ จอยคอนตรงนี้ก็จะรู้สึกแข็งแรงขึ้น นั่นเองอ่านี่คือ เคส ผมก็ซื้อใน Shopee แหละ ลองไปหาดูครับ ถ้าเกิดชอบเคสลักษณะนี้นะ แต่นะ ชอบลักษณะเนี้ย เลือกทำไมถึงเลือกสีดำรู้ไหม เพราะว่า ตอนแรกก็กะจะเลือกสีแดงหรือสีขาว กลัวมันจะ สกปรกไง เราถือแบบนี้บ่อยๆ สีดำเนี่ยแหละ safe safe แล้วก็ดูเข้ากับปุ่มเข้ากับ เครื่องเราด้วย โอ้โหดูแบบว่าโทนขาวดำอ่ะ พี ห้า พี ห้า <laughs> ครับผมก็ ขอบคุณมากครับ รีวิวผมประมาณนี้สั้นๆนะ เอามาให้ดูเผื่อสนใจก็ไปซื้อใช้กันได้ว่า มันโอเคอ่ะนะ ซื้อมาลองใช้แล้วโอเค ไม่มีปัญหาเลย ถ้าชอบวิดีโอนี้ก็รบกวนกดไลค์กดแชร์ กด subscribe ให้นาด้วยนะครับ จะได้มีกำลังใจในการทำวิดีโอแบบนี้ต่อไป โอ้ เดี๋ยวก่อนนะนะขอ ยิง ลูกโป่งก่อน นี่แน่ เก็บของก่อนครับ <laughs> ขอบคุณมากครับ ไปแล้ว แล้วเดี๋ยวมีอะไรเพิ่มเติมนะมารีวิวให้ดูอีกนะ อาจจะเป็นรีวิวเกมของ Switch นะ ที่น้าซื้อมา ก็จะมารีวิวให้ชมกัน ขอบคุณมากครับ ไปแล้ว